คุณผู้ชมครับในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจปีนี้เนี่ยวันนี้เรามีข่าวดีๆมาฝากกันครับอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมกันทำบุญใหญ่ไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากการเชือดของโรงฆ่าสัตว์นะครับและนำไปมอบให้กับทางคนตาบอดและครอบครัวสามารถเลี้ยงไว้แล้วก็นำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยไปจำหน่ายได้นะครับโดยส่งเสริมให้คนพิการเนี่ยมีงานทำเปลี่ยนคนพิการจากภาระให้เป็นพลังครับ ประชาคมขออภัยครับสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนะครับขอเชิญชวนประชาชนร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์ในวันที่ 13 ตุลาคมนี้นะครับณโรงฆ่าสัตว์รุ่งโรจน์ฟาร์มจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2565และในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจปีนี้นะครับหลายท่านก็งดทานเนื้อสัตว์กันเพื่อสร้างบุญเสริมบารมีให้กับตนเองและครอบครัวครับคุณผู้ชมท่านใดที่จะ อยากจะร่วมสมทบทุนงานบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารได้นะครับผ่านทางบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชี 103-8-47331-6 ประเภทบัญชีกระแสรายวันชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับทางหมายเลขโทรศัพท์ 089-994-6656 หรือว่า 02-036-6988 หรือว่าผ่านทาง Application LINE ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมกดเข้าไปที่ Line ID @tabc2016 นะครับ @tabc2016 หรือว่าสามารถสแกน QR Code ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตรงนี้ก็ได้
ค่ะ
แคปภาพหน้าจอตรงนี้ถ่ายภาพหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับถ่ายภาพเอาไว้แล้วก็เอา QR Code นี้ไปสแกนแล้วก็ร่วมทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือกันนะครับ